อันมันนี่สิย้ายบักหอยไปใส่บ่อใหญ่เด้อค่ะเด้อ บักหอยที่เตรียมไว้ใส่แอ่งนี่ล่ะ
อ๋อที่เพิ่นลองเลี้ยงใส่แอ่งไว้
ลองเลี้ยงเบิ่ง
ปรากฏว่ามันรอด
มันรอดก็เลยสิเอาไปใส่บ่อใหญ่บัดนี้
เบิ่งเขาเบิ่งหอยยายแก้วด้วยโอ้อ้วนตำกับตำบักหุ่งนี่คือสิคัก อ่ะเป็นหอยขมที่ยายแก้วเพิ่นสิลองเลี้ยงเบิ่งปรากฏว่าเพิ่นเอาใส่อันนี้ไว้สองสามอาทิตย์แล้วบ่ตาย บ่นำซ้ำกินอาหารเก่งมีแต่ตัวอ้วนอีกอ่ะมันก็เลยต้องขยับขยาย
สิเอาไป
ฮะ เออเดี๋ยวพอถ่ายคลิปให้แม่ก่อน เอามาเบิ่งบ่อที่ยายแก้วเพิ่นเตรียมสิเฮ็ดใหม่พี่น้องนะดัดแปลงจากบ่อจิ้งหรีดป่ะนี่อ่ะเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะอ่ะการแปรผันต่างๆมันหลายอย่างหลายแนวเฮ็ดน้ำยาก ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบ่อหอยโดยการเอาผ้ายางนะครับความหนาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิลลิเมตรนะครับเป็นผ้ายางดำ เอามาห้องใส่ข้องจิ้งหรีดนี่แหละนะครับแล้วก็เอา จำลองมองให้เขาอยู่นะครับสิย้ายจากตัวนั้นละย้ายจากไอ้ ที่กำลังกลุ่มๆเงยๆอยู่หั่นสิมาลงไว้นี่นะครับโดยการเอาผักตบชวา กับจอกเนาะเนี่ยมาให้เขาเนี่ย สำหรับอันตะแกรงอันนี้นะครับยายแก้วว่า เอามาหอย อ่อนแอมาไว้นี่คันตัวได้ไตออกจากนี้ได้ไปอยู่ทางนอก ก็แสดงว่าตัวนั้นรอดคันตัวได้ไตบ่ออกยังคาอยู่กับนี่อยู่ เขาก็จะได้เอาออกเนาะเดี๋ยวมันตายใช่นี่นะครับเดี๋ยวมี ทางมะพร้าวแห้งๆมาไว้ถ้าให้เขาจับเนี่ย แล้วก็ผักตบชวา นะครับผักตบชวามาไว้ให้เขาได้จับน้ำหากน้ำยังมัน นะครับอ่ะเป็นการทดลองเลี้ยงหอยขมของยายแก้วอย่างจริงจังมาหลังจากตกงานไอ้เจ้าเฮ็ดหยัง จิ้งหรีดก็ลองเบิ่งมาแล้วกับบ่ปานใดเนาะมันยาก ยากบ่มีเวลาเบิ่งพอปานใดนะครับมันเป็นของเอาใส่ใจใส่นะถึงช่วงนี้อากาศเย็นเลี้ยงบ่ใหญ่เลยจิ้งหรีดก็ได้ เลยเปลี่ยนหอยไปหอยเนี่ยมันบ่ย้านมันอยู่ได้ทุกอากาศ แม้แต่อับๆซื่นๆบ่มีแสงให้เห็นมันก็ยังอยู่ได้ว่าถ้าหอย ได้ลองเบิ่งบัดนี้ อันแล้วเราบ่เฮา อันนี้เป็นหอยเชอรี่ฟักไข่แต่ข้าวพุ่นละหายายแก้วเพิ่น ขยายกิจการเลี้ยงหอยอย่างจริงจังไปลองเบิ่งนะครับสำหรับบ่อนี่เพิ่นว่าเพิ่นสิลองเพาะหอยเชอรี่ว่าซั่นอ่ะเดี๋ยว สาระขอบมันเดี๋ยวแต่กำลังหาแนวหนีบอยู่สิพับขึ้นให้มันเป็นตะเบิ่งเนาะ อุญุอาญะอยู่ นะครับแต่ทางในเฮาขังน้ำไว้แล้วว่าซั่น เป็นความคิดของยายแก้ว <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดเลี้ยงหอย เอาเพิ่นเก็บยากบ่ได้มันหลายปานนั้นบ่เอามาแบ่งต้มกับเอามาแบ่งต้มกับตำบักหุ่งจักหน่อยได้เป็นหยัง
ไว้ คนบ่ ฮะ
เอา
เฮ็ดแฮมก็ตกใจมันก็ตายตัว
บู
ต่างเว้าแท้
หอยตกใจ <laughs> ให้เป็นจะได้หอยตกใจฮุบเลยบ่
ตกใจมันก็บ่กินฮอดเหยื่อมันก็
<laughs> โอ้ตาย
ตายตัวเนาะสร้างเว้าแท้
อ่าอยู่ดีๆฮุบกึบเลยบ่หอยตกใจโอ้ต่างว่า อ่ะเบิ่งตัวหอยยายแก้วนี่นะพี่น้องนะครับอ่ะ โอ้ ต้องคอยบายพี่น้องเดี๋ยวเปลือกแตกมีโอกาสตายได้นะครับหอยนี่ ต้องคอยลูบคอยบายได้หอยนะครับเพราะว่าจะบายแห้งเอา คอยจับคอยบายเนาะหอย <laughs> อันนี้เป็นหอยขมหอยจูบนะครับ หอยขี้ขมนั่นเองนะครับ ไปเอาไปปล่อยไป เบิ่ละบ่
อ่า
สำหรับแอ่งนี่เป็นแอ่งอนุบาลมาต่อเอามาใหม่ๆเอามาลงนี่ ใส่ในงมน้ำนั่นนะหอยมันงมอย่างงมซาบนะบ่ ใส่ บ่มีแล้ว น้ำเขาบ่เหม็นนี่พี่น้องสามมือเปลี่ยนเท่านึงบ่
อืม
อืม ไปเดี๋ยวจะมานั่นเก็บตกท้าย
ก็เก่งอยู่นี่ไปใส่
โอ้ยมันก็มีเนาะ สำหรับตัวนี้เป็นหอยเชอรี่นั่นในแก้วได้มานะครับ เอาตัวใหญ่ๆไปใส่แล้ว
แสดงว่าเขาเก่งเก่งอยู่ต้น เพราะว่าเขาเก่ง
อันบักใหญ่ๆไปใส่นี่
นี่ไงหยัง
หอยเชอรี่ตัวใหญ่ๆไหม
บ่ทันเอามาปล่อย
โอ้ยแก้วกำลังรวบรวมพันหอยช่วงนี้ อ่ะจัดการปล่อยหอย อันที่มันแข็งแรงละเทลงนอกพี่ก็ได้บ่ต้องนั่นหรอก
เบิดแข็งแรงแล้วนี่
เออแข็งแรงละเทเทใหญ่ไปน้ำทางกัน ทางนี่ทางนี่ทางนี่ก็ได้นี่เออเดี๋ยวมันไต่ลงไปเอง
เอ้ยอย่างแล้ว
นี่ทางจังสิจังสัน
ข้างไว้นี่ก็ได้
เออนั่นละอ่ะ
แต่ตัวใดมันอันนั้นมันก็สิไตลูก
เออมันแข็งแรงมันจะไต่ลงน้ำเองดอก นะครับอ่ะขอกหอยใจแก้วเนาะ เอาลองมึงด้วย เห็ดตัวใหม่แต่ได้ต้มกับตำมะฮุ่งบ่ครับมันคือจะพัฒนาต่อไปพี่น้องนะครับ จะขยับขยายต่อไป หอยเนาะเป็นหอย
อย่ามาล้างมือใส่
เป็นหอยจูบหอยขม
คอกหอยกูเด้อเจ้า
อ่ะอันนี้เป็นโครงการของ ยายแก้วหรือนางเอกของคนใจสะทุงนี่เองนะครับเป็น ท่องโลกโซเชียลมาเลยเห็นมากผู้นั้นก็ว่าเฮ็ดง่ายผู้นั้นเฮ็ดง่ายล่องมันก็น่าท่าน หอยขมพี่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 มาสดน้ำเลิกๆไปน้ำเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ไต่ไปดอก
บ่เอามาไว้พี่น้ำ บ่อกว้างไปนะเฮาสิใส่บ่อขนาดนี้นี่ ใส่น้ำเลิกไปฝ่ามือหนึ่งนี่นี่พี่น้องประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่ละ นะครับ หอยบ่อนี่ก็ใส่พอกิโลบ่นี่ ประมาณนี้แหละเนาะ
พอ โลกลัวพุ่นละเกือบสอง
ประมาณเกือบสองโลสั่นบ่อนี่อ้าวเฮาสิเลี้ยงเอาแม่พันธุ์เลี้ยงเอาลูกมันซะก่อนเนาะ สิบ่ทันกินนะครับลองเบิ่งว่าจักมื้อจักเว้นเขาจังสิไข่บ่นี่ จักเดือนจักปีเขาจังสิไข่เพราะว่าเฮาได้คัดบ่นี่
บ่
ห่วย
หอยบ่ได้ค่ะ
หอยบ่คัดเนาะ อ่ะ
เอาหอย
การปล่อยหอย
หอยเอง
มาไปเบิ่งหอยที่ยายแก้ว เอ่อเก็บมาได้พี่น้องเอามาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ฮะเบิ่งดูบ่ เป็นจังได กิจการเลี้ยงหอย
มืออื่นจึงสิปล่อยซุมนี้ข้าง
เออข้างล่างขี้ตมจังหน่อยก่อนนะให้มันคายขี้ดินออกก่อน
นะคะ เดี๋ยวตัวนี้ไปปล่อย
ตัวนี้ขังมามือนึงแล้วครับ
อืมเดี๋ยวไปตัวนี้ไปปล่อย
ยกไปเบิดเลยยกไปเบิดหม้อนี่บ่ต้องเอาใส่หัน ยกไปเลย
เอาก็สิบ่ล้างบ่เอาลงเลยบ่
มันจะไปล้างให้ยังเดี๋ยวนี้ขังเลยไปเลยเอาไว้หม้อนี่อ่ะสองอันนี้จังถาลงบ่ออีก อันสองอันนี้ก็สิใส่บ่อเดียวกันให้เบิดเลยบ่
อืม
สิบ่แน่นบ่บ่เธอ
โอ้ยแม่นแม่นซะนะ
เนาะบ่อตั้งกวางเนาะอ่ะไปที่จริงมันใส่สามใส่สี่ห้าโลพุ่นเด้อบ่อนี่
เอาไปดำสองลูก
อ่ะ ยายแก้วเลี้ยงหอย อ่ะลองเบิ่งพี่น้องเป็นกำลังใจเด้อบัดคนใจสะทุ่งเคยลองมาเทื่อนึงแล้วล่ะ <laughs> ต้มกินเบิด <laughs> อยากเนาะเฮ็ดจังได๋คนมักหอยเนาะ เหลือมาจำได้ก็โคโลเคเลอยู่ก็หอยต้มตัว อืมตัวได้มีกินมีการพิสูจน์กินพร้อม อืม อ่ะ
อืมพ่อใหญ่เราบ่เห็นเพิ่นเด้เราเก็บมา
ยายแก้วเลี้ยงหอย นี่นั่นน่ะเทเทใส่กระจาดอันนั้นก็ได้
อืม
อ่าตัวใดมันไตบ่ออกก็แสดงว่า มันบ่แข็งแรงเขาก็จะได้เฝ้าออกจากท่านี่มันเน่า จักมือเปลี่ยนน้ำนี่
สาม
สามมือเปลี่ยนเท่านึงโอ้โหโหน้ำของเขาก็จะได้เอามาหด นี่แหละหดมักนาวหดอัน เนี่ยใส่หดสมโอหดมักนาวเขาพอดีได้ปุ๋ยไปในตัวพี่น้องนะครับบ่บ่เปลี่ยนน้ำบ่เสียเที่ยว บ่เสียเปล่าเนาะน้ำเนาะ เป็นจะได้มันสิมับบ่
หอยเน่า
เอาคือดมว่างดมว่างเลยนี่ อ่ะ จะได้ก็ให้กำลังใจยายแก้วเด้อเพิ่นเลี้ยงหอยบ่เนี่ย นะครับกัน จะเริ่มเติบโตก้าวหน้าก้าวตาไปได้ก็เป็นฟาร์มหอยยายแก้วตัวบ่เนี่ยเนาะเอาลองเบิ่งหายากก็ได้พี่น้องเนี่ย นะครับหายากขนาดไปแปดสิบสองขดหวยก็ยังบ่ได้อยู่ ไปหมดได้ก็มีแต่คนงมคนหา เป็นสวนๆกันอยู่เอาให้จะได้ยุคเข้ายากมากแพงสิแม่นคนเพิ่นว่านล่ะนี่ แต่เก่าอยู่น้ำทงน้ำทาย่างได้บริบาท มันหลาย
แล้วแล้ว
อ่ะโอเคพี่น้องโอ้ยนายแก้วเราพี่ตัวหักปล่อยก็ปล่อยบ่เว้าหยังกับพี่กับน้องเลย
<laughs>
อ่ะ
นี่ละหอยยายแก้ว
หาทายเองบ่เนี่ย
ถ้าเบิ่ง หอยยายแก้วเด้อบัดนี้เด้อ
ถ่ายพุ่นมาเลยใกล้ๆ
นี่เด้อหอยยายแก้วนี่หอยตัวนี้ปล่อยใหม่ตัวนี้
เป็นตัวใหญ่ๆพุ่น
อันปล่อยมาแล้วสองอาทิตย์อันนี้
อยู่ในโอ่งอนุบาล
อยู่ในโอ่งอนุบาลที่เอามาทดลองเบิ่งว่ามันสิตายบ่มันบ่ตายบัดนี้
มันบ่ตายก็เลยใหญ่มาบ่ใหญ่
เลยย้ายมาบ่อใหญ่บัดนี้หั่น
เอา มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง
มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สิแพ้บ่สิแพ้สิพื้นบ่
ผู้ใดอัน ผู้ใดรู้จักวิธีเลี้ยงก็แนะนำเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ
ยายแก้วเฮ็ดถือเอา
ยายแก้วพร้อม
รับฟัง
พร้อมรับฟังตลอดว่าว่ายายแก้วกับมือใหม่คือกัน
อันให้พี่ให้น้องเพิ่นบ่ดูอันอันหอยฟักนี่เป็นจังได๋นี่
หอยฟักบ่
มีโต มีโตวะเนี่ย
มีหอยฟักกันนี่นี่ตัวมัน นี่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 เห็นไหม
โอ้โอ้ออกหลายออกหลายหอยฟัก
นี่นี่นี่ นี่แหละตัวมันหอยฟักนี่
โอ้ปลาตัว
นี่แหละ
หอยซีรีพี่น้องปาดหอยซีรียายแก้ว
ฟักแล้วหอย
ฟักออกแล้วบาดนี่ อ่ะแม่นเบิดตัวนี้พี่น้องแม่นเบิดเลยพี่น้อง
แมนเบิด แมนเบิดได้หากผักตบเพิ่นกินหากผักตบถ่า
อ่ะโอเคโครงการเลี้ยงหอยยายแก้ว
จ้า จ้านี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
อ่ะมาลุ้นฟาร์มหอยนี่แหละนำกันเนาะพี่น้อง